พุทธธรรมคลายทุกข์ ณ เช้าของวันที่ สิบเก้า มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ เราทั้งหลาย เมื่อพร้อมจิตน้อมใจ พร้อมเข้าเฝ้าฟังธรรม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้ว ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้น้อมพลังพุทธบารมีลงมา จนเกิดแสงสว่างเจิดจ้า และขึ้นเข้าเฝ้าต่อองค์ พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านในดินแดนธรรมได้ ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อไปถึงในที่นั้น ก็เห็นพระพุทธองค์ท่านทรงประทับอยู่บนโพธิบัลลังก์แก้ว สวยงามสว่าง ด้วยแสงสีขาว มีพระวรกายองค์ใหญ่ ข้าพระพุทธเจ้าเดินเข้าไปนั่งลง ก้มกราบพระองค์ท่าน พอกราบพระองค์ท่านแล้ว ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้ทูลถามพระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา บ่อยครั้ง ที่ลูกนั้นจะได้ยิน ผู้คนทั่วไป นักบุญทั้งหลาย เขามักจะท่อง หรือว่าขอถึง องค์พระพุทธเป็นที่พึ่ง องค์พระธรรมเป็นที่พึ่ง องค์พระสงฆ์เป็นที่พึ่งนะเจ้าค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ลูกก็เข้าใจว่าการขอถึงนั้นเป็นการนอบน้อม พระพุทธองค์เจ้าขา แล้วเราจะทำยังไงแบบไหนล่ะเจ้าคะ เราถึงจะได้มี องค์พระพุทธพระธรรม องค์พระสงฆ์เป็นที่พึ่งให้แก่เราได้ อย่างแท้จริงนะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรง เมตตาด้วยเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย การที่บุคคลคนหนึ่ง จะได้มี องค์พระพุทธเป็นที่พึ่ง องค์พระธรรม องค์พระสงฆ์เป็นที่พึ่งนั้น บุคคลผู้นั้น เขาย่อม ต้องประพฤติตามปฏิบัติตาม ลูกเอ๋ย เมื่อปรารถนา องค์พระพุทธ มาเป็นที่พึ่ง เราก็ต้อง เคารพนอบน้อมโดยการ ประพฤติปฏิบัติตาม ทำคำสอนสั่ง ตามแนวทาง หลักการปฏิบัติ ขององค์พระพุทธ เราจึงจะได้รับ สิ่งที่จะเป็นที่พึ่ง จากการประพฤติปฏิบัติ ของตัวเรานั้น ส่งผลให้เรา ได้รับผลนั้น ลูกเอ๋ย องค์พระพุทธไม่มีอะไร ให้ลูก เป็นที่พึ่ง นอกเหนือจากการ ทำทาง แห่งการหลุดพ้นไว้ให้ นอกเหนือจากการ ชี้ทางและบอกทาง องค์พระพุทธ เป็นที่พึ่ง ให้แก่ลูกได้ เพียงเฉพาะ แค่บอกทางเท่านั้น ส่วนที่เหลือ ลูกจะได้พึ่ง จริง หรือว่าได้พึ่ง ไม่จริง ก็ขึ้นอยู่กับตัว ของลูกแล้วละลูกเอ๋ย หากว่าลูก ขอถึงองค์พระพุทธเป็นที่พึ่ง แต่ไม่ยอมประพฤติปฏิบัติตาม ทำคำสอนสั่ง แห่งองค์พระพุทธ ลูกก็จะไม่ได้รับ ที่พึ่งอะไรเลย องค์พระพุทธเจ้า มีให้แต่เพียง แนวทางการประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้ลูกทั้งหลาย ได้ยึดหลัก และนำมาปฏิบัติ เพื่อเดินตามธรรมคำสอนสั่งนั้น จนกว่าลูก จะเข้าถึงความหลุดพ้น เป็นลำดับลำดับไป จนกว่าลูก จะพบ ทางหลุดพ้นเท่านั้น พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นคนที่สวด ขอถึงองค์พระพุทธเป็นที่พึ่ง ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามแล้วนั้น ย่อมไม่ได้รับการให้ที่พึ่งจากองค์พระพุทธเจ้าหรอกลูก เพราะตน ไม่ประพฤติปฏิบัติตาม ก็เลยให้อะไรไม่ได้เลย พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้น ใครที่ขอถึง องค์พระพุทธเป็นที่พึ่ง ก็จง น้อมนึกถึง และสวดขอ เมื่อขอแล้ว ก็ต้องตามไป ว่าเราขอแล้วได้อะไรมา ได้ทำคำสอนสั่ง ได้แนวทางการประพฤติปฏิบัติ ได้แบบอย่าง ในการเดินทาง ข้ามพ้นความพ้นทุกข์ เราก็ต้องนำมา ประพฤติปฏิบัติตามลูกเอ๋ย เราจึงจะได้ที่พึ่ง จากพระพุทธ อย่างแท้จริง พระยาธรรมเอ๋ย ทีนี้มาถึง พระธรรม พระธรรมก็คือ คำสอน ขององค์พระพุทธเจ้า ก็เมื่อเรา ปรารถนา ได้พระธรรมเป็นที่พึ่ง เราก็ต้องนำเอา พระธรรมคำสอนสั่งเหล่านั้น มาประพฤติปฏิบัติตน มาทำตนให้ดี ทำตนนั้น ให้เป็นไป ตามธรรมคำสอนสั่งสิลูก เมื่อเราประพฤติปฏิบัติเช่นนั้น องค์พระธรรม ย่อมเป็นที่พึ่ง ให้แก่เราได้ลูกเอ๋ย แต่หากว่าเรา ขอเพียงแต่ปากเปล่า ไม่ได้นำเอาพระธรรมคำสอนสั่ง มาประพฤติปฏิบัติตาม จะเกิดประโยชน์ อะไรแก่เราเล่า พระยาธรรมเอ่ย การที่ตนนั้น หรือบุคคลผู้ใดก็ตาม ที่ขอถึง องค์พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ตนก็ต้อง ประพฤติปฏิบัติตนให้ดี ตนก็ต้อง ระลึกนึกถึงว่า องค์พระสงฆ์ที่แท้จริงแล้วเป็นยังไง องค์พระสงฆ์ ก็ต้องเป็นผู้บวช เป็นพระสงฆ์ อยู่ในพระพุทธศาสนา ทีนี้ก็ต้องระลึกนึกถึงอีกว่า การเป็นพระสงฆ์ อย่างแท้จริง ที่ไม่ใช่สมมุติ ว่าเข้ามาห่มผ้าเหลือง สมมุติ ว่ามีอุปัชฌาย์บวชให้แล้ว แล้วก็เป็นพระสงฆ์ ที่ไม่ใช่อย่างนั้นลูกเอ๋ย พระสงฆ์ ก็ต้องเป็นผู้ที่บวชแล้ว และรักษา กฎกติกา ข้อห้ามศีล ตามที่พระสงฆ์สมทานเอาไว้ เหตุใดที่สงฆ์ควรทำจึงค่อยทำ เหตุใด สิ่งใด ที่ไม่ใช่กิจของนักบวชกิจของสงฆ์ ตนก็ไม่ทำ ประพฤติตน ให้อยู่ในกรอบของพระสงฆ์ นั่นแหละลูก ลูกจึงจะได้มี พระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง เมื่อตนมีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว และตนก็รักษา ความเป็นพระสงฆ์นั้นไว้อย่างสมบูรณ์ เมื่อนั้นแหละลูก บุคคลผู้อื่น เขากราบเขาไหว้เขาบูชาพระสงฆ์ เขาก็จึงจะได้ พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง และผู้ที่เป็น ฆราวาส ที่ไม่ใช่นักบวช หากจะได้พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็ต้องฟัง ฟังคำสอนสั่ง ฟังการนำพา การสร้างความดีจากพระสงฆ์ และก็ต้อง ประพฤติดีปฏิบัติดีตาม จึงได้พระสงฆ์เป็นที่พึ่งลูกเอ๋ย พระสงฆ์ในที่นี้หมายถึง พระสงฆ์จริงๆนะลูก ที่ประพฤติดี ปฏิบัติดี รักษาความเป็นพระสงฆ์ไว้ได้ พระที่เป็นพระสงฆ์อย่างแท้จริง ย่อมสอนสั่ง ให้ลูกทั้งหลาย ได้ทำความดีได้ลูกเอ๋ย แล้วก็จงน้อมเอาความดี จากพระสงฆ์นั้น ไปประพฤติปฏิบัติให้ดี ความดีสิ่งที่ดี ย่อมก่อเกิดแก่ลูก ทีนี้แหละลูกเอ๋ย ลูกก็จะได้รู้ว่า องค์พระพุทธเจ้านั้น ให้ที่พึ่งอะไรกับลูก ลูกได้พึ่งอะไรจากองค์พระพุทธเจ้า และส่งผลยังไงเกิดประโยชน์ยังไง องค์พระธรรมนั้น เป็นที่พึ่งให้กับลูกอย่างไรเล่า และลูกได้รับประโยชน์อะไร จากการให้ ขององค์พระธรรม องค์พระสงฆ์ ให้ประโยชน์อะไรกับลูก แล้วลูกนั้นได้ประโยชน์ อะไรจากองค์พระสงฆ์ ลูกทั้งหลาย การประพฤติปฏิบัติตามเท่านั้น จึงได้รับผลที่แท้จริง เพราะในวัฏสงสารนี้ มีกติกาที่คลุม เข้มเอาไว้ ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ ก็คือกฎแห่งกรรม ต่อให้ใครจะทำดีมากเท่าไหร่ ทำดีจน บรรลุเป็น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นองค์พระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นองค์พระอรหันต์เจ้า ก็ได้แต่เพียงบอก บอกและชี้ทาง ให้ดวงจิตอื่นทำตาม หากคนที่ไม่ทำตาม จะไม่มีใครช่วยเขาได้เลย คนที่ทำตาม จึงสามารถ ได้รับผล จากการกระทำของตน ฉะนั้นต่อจากนี้ไป ให้ทุกคนจงจำไว้ว่า พ่อนั้น มีให้แต่เพียงหนทาง ส่วนลูกทั้งหลาย จะเดินตามหรือไม่ ขึ้นอยู่กับตัวของลูก หากเดินตามแล้วนั้น ย่อมได้รับผลประโยชน์ ตามที่ตน ควรจะได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่จะมีองค์พระพุทธ องค์พระธรรม และองค์พระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง ก็เป็นเช่นนี้อย่างนี้แหละลูก พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้น ลูกทั้งหลาย จงน้อมประพฤติน้อมปฏิบัติตามเถิด แล้วลูกนั้น จะได้รับ การได้ให้ที่พึ่ง จากองค์พระพุทธเจ้า หากลูกนั้น ไม่ประพฤติปฏิบัติตาม ถือว่าเป็นการปฏิเสธ การให้ จากองค์พระพุทธ องค์พระธรรม และองค์พระสงฆ์ และลูกก็จะไม่ได้รับ องค์พระพุทธ องค์พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งให้แก่ลูกเลย ฉะนั้นทุกคน จงรักษาศีลทำความดีตาม เดินตามรอยองค์พระพุทธเจ้า ประพฤติและปฏิบัติทำความดี เพื่อให้ตนนั้น จะได้รับ ที่พึ่งจากองค์พระพุทธเจ้า อย่างแท้จริงเถิดลูก
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตายิ่งนัก ลูกทั้งหลาย เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ว่าการที่พระองค์นั้น ให้ที่พึ่งแก่เรา ท่านให้หนทางไว้ให้ ให้เรานั้นนำไปประพฤติปฏิบัติตาม หากเราประพฤติปฏิบัติตามแล้ว เราย่อมได้รับ ความเมตตาจากพระองค์ และย่อมได้รับผล สำเร็จพบความสุขในที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ประพฤติปฏิบัติตาม ต่อให้พระองค์จะสอนดีแค่ไหน เราก็ย่อมไม่ได้รับพระเมตตาความดีนั้น เพราะว่าเราเป็นผู้ปฏิเสธเอง เหมือนถ้ามีใคร บอกว่าขนมอันนี้อร่อยมาก กินลงไปสิ แล้วจะรู้ถึงรสชาติของมัน ว่าอร่อย แถมยังมีประโยชน์หลายอย่าง แก่ร่างกาย แต่เราไม่กิน เราก็ย่อมไม่รู้รสชาติและไม่เกิดประโยชน์แก่เรา เพราะว่าเราเป็นคนปฏิเสธเองเจ้าค่ะ บุคคลผู้ใด ที่ปรารถนา ที่จะมีองค์พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง จึงต้องปฏิบัติตาม คำสอนสั่งของพระองค์เจ้าค่ะ จึงจะได้รับ การเมตตาจากพระองค์อย่างแท้จริง กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์เจ้าค่ะ แล้วไว้วันหน้า ลูกจะขึ้นเข้าเฝ้าทูลถามปัญหาธรรมใหม่ เจ้าค่ะ สาธุ